สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ วันนี้กล้วยจะพามาดู Mitsubishi PAJERO Sport ครับพี่ สภาพดีมาก ๆ เลย ถูกกว่าป้ายแดงเกือบล้านครับ ไปดูพร้อมกันครับ มาดูพร้อมๆกันเลยฮะ คันนี้เป็น Mitsubishi นะพี่ Mitsubishi PAJERO Sport นะพี่ สองจุดสี่ จี ที Pre โฟร์ Wheel Drive ฮะ คันนี้ป้ายแดง เปิดตัวที่หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับหกแสนหน่อยๆนะฮะ คันนี้ปีพศ สองพันสิบห้า นะฮะ เบสคาร์ออโต้เปิดตัวเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า แสนครับ ใช่ครับพี่ ฟังไม่ผิดครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองครับพี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองครับพี่ ป้ายแดงล้านหกครับพี่ พี่ดูสภาพเลย สภาพสมบูรณ์แบบเลย สวยๆเลย โดนแดดนี่เงาแวบๆเลย สีขาวนะฮะ อันนี้จะเป็นสีแพงๆหน่อย สีขาวแบบเหมือนกับมุกๆนิดๆนะฮะ ต้องขอโทษด้วย สวยมากๆเลยครับคุณพี่ดู ป้ายแดงเปิดตัว ป้ายแดงขายล้านหกนะ เบสคาร์ออโต้ขายแค่เจ็ดแสนเก้านะฮะ ดูเลย สวยๆเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในสวยกว่านี้ฮะ อุปกรณ์ครบครับ ไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันเลยฮะ โอ้โห คันนี้น้องกล้วยบอกเลย คุณภาพเกินราคาฮะ ดูดีเกินราคาครับ ไม่น่าเชื่อเลย เบสคาร์ออโต้ขายแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า แสนนะ คันนี้ โฟร์ wheel นะ สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ Pre โฟร์ wheel นะ ดูเลย โห ดูฮะ สภาพดีมากๆเลยอ่ะ ดูเนี่ยน้องกล้วยบอกเลยอ่ะ ดีมากๆเลย ไม่มีที่ติเลยฮะ ดูฮะ ดูเบาะดูอะไรฮะ น้องกล้วยไม่ได้ไอ้นี่นะ ให้เห็นทุกมุมเลยนะ ดู มีเครื่องเล่นด้วยดู มีจอ มีเครื่องเล่นพร้อมเลย คันนี้หรูมากๆเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าขายราคาเนี้ย บอกเลย คันนี้จำไม่จำถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ถ้าป้ายแดงน่าจะอยู่ล้านสี่ล้านห้านะ ตัวท็อปขนาดนี้ไม่แน่ใจเลยบอกให้น่าจะเกินด้วย ดูเลยฮะ สวยมากๆเลยดูฮะ ไม่มีที่ติเลยอะครับ ดูเลยฮะ ดูเลยฮะ โอ้โห สวยมากๆเลยฮะ ออปชั่นครบๆ ดูเลย ออปชั่นครบๆเป็นไง หรูมากทุกอย่างในสภาพเดิมๆหมด เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์แล้วก็ดูเลขไมล์ของน้องกล้วยครับ มาดูเลขไมล์กันเลยครับ คันนี้เลขไมล์แค่แสนกว่าโลนะ แสนกว่าโลแสนเก้านะ ดูเลย ไปดูเครื่องยนต์กันครับ ดี ไอ ดี Common Rail นะ มิตซูนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ที Pre นะฮะ ดูเลย เป็นไงฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมพี่ ดูเลย อยู่ในสภาพเดิมทุกอย่างเลย เป็นไง ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์โชว์ทุกคลิปอ๋อเจอแล้วฮะนี่ดูถ้าเครื่องยนต์ หลวมหรือมีปัญหาควันออกดูเบสคาร์กล้วยโชว์กี่คันแล้วไม่เคยมีมั่นใจฮะมั่นใจ มั่นใจในคุณภาพพี่ราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ราคาถูกลงเกินครึ่งแบบนี้พอรับได้ไหมเอ่ย ครับผมผมกล้วยเบสคาร์ออโต้ครับรถมือสองสภาพสมบูรณ์แบบครับพี่ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ดูคันนี้เป็นไงฮะ ป้ายแดงล้านสี่เกือบล้านห้าตัวนี้นะ สองจุดสี่ นะเบสคาร์ขายแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า แสนผมบอกเลยพี่ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงพี่ดูสภาพคลิปๆแบบนี้ฮะไปกลับอยู่ในความเป็นจริงหมดนะพี่นะอ๋อออกรถกับเราไม่ยากนะครับพี่ออกได้ทุกอาชีพกล้วยบอกเลยไม่ว่าพี่จะประกอบอาชีพธุรกิจไหนบอกมาคำเดียวฮะน้องกล้วยจัดให้หมด ออกได้ทุกอาชีพครับ อย่าแบบพี่อย่าตลกนะไม่ใช่ว่าออกได้ทุกอาชีพอาชีพที่แบบเทาๆอะไรไม่เอานะไม่ตลกนะเอาเรื่องจริงนะ อาชีพที่มันเป็นเป็นเป็นจริงอะพี่ออกได้ทุกอาชีพเป็นจริง ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมดครับ ขอให้กล้วยได้รับใช้เข้ามาปรึกษาครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายทุกเคสไม่จำเป็นเลยน้องกล้วยยินดีรับใช้ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ